ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีนี่เลยครับ Invisalign Invisalign นะครับ อันนี้ผมได้มาจาก บี เอ็ม เอส Wellness Clinic นะครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่เลยนะครับมีของผมจะได้มาสามกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในเนี่ยที่เราจะใช้จะเป็นยังไงนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นที่จัดฟันอยู่นะครับ อันนี้กล่องนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนระบุไว้เลยว่า อันที่สามสิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ทั้งหมดของผมมีสี่สิบเจ็ดอัน แล้วแต่คนเลยนะครับ หมอเขาจะบอกเองว่าของเราเนี่ยต้องใช้กี่ชุด เนี่ยนี่เป็นกล่องแรกเรามาดูกันเลยนะครับ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีระบุชื่อหมอเลยครับ แล้วก็จะระบุหน้าอันบนอันล่าง นี่เลยข้างหลังก็จะเป็นที่จัดฟัน ในในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้ชุดหนึ่งถึงสิบห้าครับ นี่ อันนี้ของผมจัดกับ ทันตแพทย์หญิงวารวานศิริปิตการนนท์นะครับ ของ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยนะครับ ว่าอันแรกต่างกับอันสุดท้ายเนี่ย ก่อนเริ่มจัดกับจัดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง อันนี้คือ จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์จะคำนวณไว้เลยครับว่าถ้าเราใส่ตามนี้วันละครึ่งชั่วโมงมือกินมื้ออาหารมื้อละครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใส่ตามนี้แล้วจะออกมาเป็นยังไงเรามาดูเลยนะครับ นี่ อันนี้อันที่สี่สิบเจ็ด วิธีการใช้เนี่ย เราก็จะใส่ตลอดเวลานะครับ นี่ผมก็ใส่อยู่ครับ อันนี้เป็นคู่ที่สิบแปด ตอนนี้ผมใช้ประมาณกล่องที่สองแล้ว ใส่เข้าไปใหม่ก็จะกดให้เรียบนะฮะ เวลาสมมติเราจะไปกินข้าวที่ไหน เขาก็จะมีนี่เลยครับ กล่องครับ กล่องใส่ Invisalign นี่เลยครับ แล้วก็จะถอดแล้วก็ใส่กันลงไปในนี้เลย เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ครับ ใส่ลงไปไม่ต้องใส่น้ำใส่อะไรนะครับ ใส่แห้งๆแล้วก็ปิดเลยครับ นี่แล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงจะใส่อะไรพกไปได้เลยนะครับพอกินข้าวเสร็จ ถ้าว่างแปรงฟันก็ดีครับแต่ถ้าไม่ว่างก็บ้วนปากแล้วก็ใส่ได้เลยครับ แปรงฟันตามปกติเช้ากับก่อนนอนนะครับ โอเคพอพอเรามาดูว่าในกล่องเขาได้อะไรมาบ้างแล้วนะ การใช้การใส่เนี่ยเราต้องใส่ทั้งวันเนี่ยห้ามถอดเกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะคลาดเคลื่อนจากที่หมอเขาคำนวณไว้ให้นะ ก็โดยเฉลี่ยจะกินข้าวมีเวลามื้อละครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ต้องใส่ไปตามที่หมอเขากำหนดวิธีใส่ ก็ต้องใส่กดให้สนิททุกอัน กดให้สนิทเพราะไม่งั้นเนี่ยบางที่เนี่ยพอมันลงไม่สนิทแล้วมันจะดึงไม่ได้ตามที่หมอเขาคำนวณไว้ แล้วมันจะออกมาไม่ได้แล้วก็ห้ามกัดห้ามอะไรเพราะว่า มันจะไปทำให้ที่จัดฟันผิดรูป ทีนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าทำไม Invisalign เนี่ยดีกว่าเหล็กจัดฟันนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าถ้าเหล็กจัดฟันเนี่ยมันก็คือการที่เราเอาลวด กับตัวที่ติดกับฟันเนี่ย มาดึง แล้วทีนี้ เวลาดึงอ่ะมันจะต้อง ไปให้หมอดึงทุกเดือนหรือสองเดือน แล้วทำให้มันไม่ต่อเนื่องครับ และพอดึงเนี่ยมันทำให้แคบขึ้นได้อย่างเดียวและทำให้ในบางเคสก็ต้องถอนฟันแต่ว่าอย่าง Invisalign เนี่ยหมอเขาบอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถอนฟัน อย่างผมเนี่ย อายุตอนที่ผมเริ่มทำผมอายุ สิบสามถึงสิบสี่อะครับหมอเขาก็จะสแกนให้ดูเลยนะครับสแกนรอบหัวเลยแล้วเขาก็จะดูกระดูกคอว่าเนี่ยเรายังโตได้อีกหรือเปล่าและถ้าเราเขาก็จะคำนวณตามเราโตว่าเนี่ยกรามเราจะขยายขึ้นอีกไหมแล้วเขาก็จะทำให้ที่จัดฟันเนี่ยเหมือนดันขยายกรามเราขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องถอนฟันแล้วก็ทำให้ฟันเราออกมาสวยงาม และได้ตามที่หมอเขาอยากให้ออกมาได้ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทถึง สองแสนกว่าบาทนะครับแล้วแต่ ที่แล้วก็ แล้วแต่แพทย์เขาจะดูด้วยว่าเราเนี่ยต้องใช้กี่ชุดอาการหนักมากไหมมีเขี้ยวไหมอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ครับก็จะมา สรุปเลยนะครับว่า Invisalign เนี่ย วิธีใช้ยังไงและประโยชน์ดีกว่ายังไง ครับอันนี้ก็คือในข้อสรุปของว่าข้อดีข้อเสียของ Invisalign นะครับมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับมันไม่เจ็บครับเพราะว่า Invisalign เนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะ พอค่อยๆจัดแล้วมันก็จะทำให้ไม่เจ็บเหมือนเวลาเราไปที่ลวดแล้วเราก็จะดึง ครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเยอะแล้วทำให้เจ็บ อันที่สองนะครับใช้เวลาน้อยกว่าอย่างของผมเนี่ย ตรงนี้มีเขี้ยว และตรงนี้ก็จะฟัน ยุบเข้าไปนิดนึง เนี่ยแต่ว่าทั้งหมดนี้ใช้เวลาภายในหนึ่งปีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ข้อที่สามเนี่ยนะครับจะทำความสะอาดง่ายนะ เพราะว่าการทำความสะอาดของ Invisalign เนี่ยคือเราก็ถอดมาแล้วก็แปรงฟันเหมือนแปรงฟันปกติแล้วก็ใส่กลับไปใหม่ หรือว่าพอถอดออกมาแล้วอาจจะเอาแปรงเนี่ยมาแปรงที่ Invisalign อย่างนี้ก็ได้ ส่วนข้อที่สี่นะครับ คือจะไม่เห็นว่าเราจัดฟันเพราะว่า มันเป็นการจัดฟันใสอย่างผมคุยกับเพื่อนๆอยู่อย่างนี้ ถ้าไม่สังเกตก็จะจะไม่เห็นเลยว่าผมจัดฟัน ข้อที่ห้า การจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยแทบไม่ต้องถอนฟันเลยครับ หมอบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคสของหมอไม่ต้องถอนฟัน แต่สมมุติถ้าเป็นการจัดแบบลวดเนี่ย เวลาเราดึงเข้ามันก็จะต้องการพื้นที่ที่มีอยู่ ก็อาจจะเอาฟันที่เกิน อย่างเช่นอาจจะเป็นเขี้ยวของผมอย่างเงี้ย ก็ต้องถอนออก ข้อที่หกนะครับ ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆครับ เพราะ Invisalign เนี่ย สี่เดือนเราก็ค่อยไปหาทีอย่างที่ผมบอกไปว่ากล่องนึงเนี่ย พอใส่หมดกล่องแล้ว แล้วเราก็ค่อยไปหาหมอเพื่อ check up ข้อที่เจ็ดนะครับ คือมันจะไม่จำกัดประเภทอาหาร สมมุติเรากินแอปเปิลอย่างเราก็สามารถกัดอะไรได้กินเหมือนปกติเลยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงว่าลวดจะหลุดเหมือนการจัดฟันแบบลวด ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ จัดได้อายุ หกถึงหกสิบ ปีเลยครับ ไม่จำกัดเรื่องอายุครับ เพราะว่าการจัดแบบ Invisalign หมอจะคำนวณให้ตามการเจริญเติบโตของเรา ผมอายุ สิบสาม ขึ้น สิบสี่ หมอเขาก็จะดูเลยครับว่า สแกนออกมาแล้วยังโตได้ประมาณไหนกรามเราจะขยายเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะจัดให้ตามนั้นเลย ส่วนข้อเสียเท่าที่ผมเห็นข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าแบบการจัดลวด แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งแสนถึงสามแสน บาท แต่แล้วแต่เคสครับ เพราะบางเคสอาจจะต้องใส่แค่นิดเดียวก็ได้แล้ว บางเคสอาจจะต้องใส่เยอะถึงจะหายอย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปข้อดีข้อเสียของการใส่ Invisalign ครับ สวัสดีครับ